สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราก็จะมาพูดถึง ประเด็นที่ได้มีการเกิดขึ้นถึงความแตกแยก โดยจะมีการแตกแยกนั้นเกิดจากฝั่ง เอฟ ซี ทนาย ที่ได้มีการได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับนายชัยพล และทนายตั้ม และทางฝั่งของนายชัยพล ที่ได้มีการออกมาปกป้องมาดามลาตาย และทางด้านของพระพลที่ได้ออกมา ที่ได้มีการพูดถึงเรื่องตีงู เมื่อเจองูกับเจอทนาย โดยประเด็นนี้นั้นทางด้าน เอฟ ซี ทนาย ประชาชนได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีข้อความว่า ไร้ทนายรัชพลและทนายตั้ม ที่ได้มีการวิดีโอคอล ได้ถูกลบไปแล้ว แต่อีฉันขอหยิบยกมาพูดถึงเพื่อความกระจ่างใจของทุกๆคน สืบเนื่องคลิปที่มีพระคุณเจ้า เทศนาธรรมเรื่องตีงู กับทนายและพูดถึงความในใจ ของชัยพลต่อการเปลี่ยนทนาย และเรื่อง ที่อยากจะมีการเพิ่มที่ปรึกษา รวมถึงมีการพูดถึงค่าทนายโดยทำนองว่าไม่มีของฟรีในโลก เลยทำให้ทางด้านทนายตั้มต้องการคำตอบจากปากของชัยพล ถึงเรื่องนี้ว่าไปเล่าหรือไปพูดอะไรยังไง พระคุณเจ้าถึงได้ออกมาบอกว่า ไม่มีของฟรีในโลก อีกทั้งทางด้านทนายตั้มยังไถ่ถามอีกว่า ข่าวลือเสียหายเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องคนใส่ร้ายป้ายสีทนาย ที่มาจากยูทูบเบอร์รอบนอก บางช่องของนายชัยพล ใจคอนั้นจะเงียบปล่อยให้ทางกลุ่ม เอฟ ซี ทางตัวป้าเองต้องคอยแก้ต่างให้หรือ ทั้งที่เรื่องใส่ร้ายหลายเรื่อง เกี่ยวโดยตรงกับตัวนายชัยพล เช่นข่าวลือที่ว่าทนายหัวหมอ ให้ชัยพลโอนเงินค่าทนายเข้าบัญชีส่วนตัวอีกทางหนึ่ง เรื่องใส่ร้ายแบบนี้ชัยพล ควรนิ่งเฉยงั้นเหรอ อันหนึ่งที่ทนายตั้ม ไม่ชอบใจนัก คือแบบที่มีคนนอก และมีเครื่องแบบสงฆ์ มาวิพากษ์วิจารณ์วิชาชีพทนายแบบนี้ จึงได้ตั้งคำถามกับชัยพล ให้ไขข้อข้องใจ เพราะ เป็นทนายกับลูกความกัน ถ้ามีความลับต่อกันแบบนี้ ไปเปิดใจอะไรแบบนี้ คงเห็นที จะทำงานร่วมกันลำบาก อีฉัน หยอดความคิดเห็นส่วนตัว เติมท้ายหรือกระแสเปลี่ยนทนายจะเป็นจริงตอนนี้แหละ ตอนที่ทนายตั้ม ตั้งคำถามตรงๆ ใครมีอะไรจะถามถามได้นะคะอีฉันตอบแทนทนายตั้มได้ ได้รับอนุญาตมาแล้วชัยพลออกมาไลฟ์ออกตัวแบบนี้ ให้ทนายตอบคำถาม เรื่องทนายเองชัยพลไม่ตอบแต่ชัยพลตอบว่านกแสกหวังดี คุยกับนกแสกประจำประจำสมพรเนี่ยหนิดหนมเลยอีฉันว่าแบบนี้ พรุ่งนี้พวกหนุนเปลี่ยนทนาย คงจะมีการไร้สด กลต้นตระกูลอีฉัน ด่าทอทนายกันอย่างสนุกปาก นายใหญ่เปิดไฟเขียวแล้วนี่ชัยพลยังไม่ได้คุยกับทางทนายตั้ม นะคะ แค่คุยกับทนายรัชพล ทนายตั้มดูไร้ของชัยพลแล้ว ถึงได้พูดว่าทำไมออกจากมันถึงยากนักหนา ทนายตั้มทีมทนายทุกคนเต็มที่ ให้กับชัยพลแล้วชัยพลล่ะ ได้สักครึ่งตอบแทนทนายบ้างไหม ภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่าบอกนะว่า ติดคดีพูดอะไรไม่ได้ล่ะ น้ำตาจิไหลจัง เลิกค่ะ เลิกทำคดีให้มัน เห็นด้วยค่ะ คนไม่เห็นคุณค่าของทนาย และทีมงานที่ทำงานกันยากลำบาก ปล่อยเขาไปที่ชอบที่ชอบเถอะค่ะ แล้วจะรู้ว่า นรกมีจริง ดิ้นรนกันเอง ส่งเคราะห์ เห็นเขา หน่อยก็ดีนะ คุณทนายและทีมงานค่ะ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลยค่ะ ความอดทน ของคนมีขีดจำกัดนะป้า สุดๆก็ถอนเสียนะป้า พี่ทนายจัดแถลงข่าวเลยค่ะ ภาวนา ให้ทนายเลิกทำคดีมัน ไม่แปลกที่คนคนนี้จะทำแบบนี้ คนดีที่มี มิตรสหาย ก็ไม่อยากคบหาแบบนี้ไม่แปลกใจกับคำพูดการกระทำเลย ตอนนี้แค่รู้สึกเสียใจ ที่ออกหน้าปกป้องในตอนแรกๆถึงจะไหวตัว มองเห็นธาตุแท้ มานานตั้งแต่เริ่มดัง ก็ให้มันไปเอา อีนกแสกมาว่าความให้มันสิ เปิดทางให้มันมาด่าทนายกับป้าบุหลัน ไม่มีคำจะพูด กับสองผัวเมียนี่เลยจริงๆ ถ้าผวยไม่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของทนาย ก็ควร ถอนทนาย ออกซะ ว่าแต่จะกล้าถอนหรือเปล่าพวย เพราะทนายไม่เทลูกความหรอก กล้ากล้าหน่อย ถอนถอนเลย จะได้รู้รอด หรือจะร่วง คาดว่าตอนนี้สองผัวเมีย และคนกลุ่มนั้น คงจะเตรียมทนายชุดใหม่กันแล้ว เพราะข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก สำหรับเขาแล้ว หากทนายเราถอนตัวจริงก็ดีนะ ทนายเราจะได้หลุดพ้น จากพวกลวงโลกนี้สักที ไม่เปลืองตัวอีกต่อไป ถอนทัพเถอะค่ะ เริ่มเกลียดไอ้พวย มากขึ้นทุกทีแล้ว ปล่อยให้พวกมันไปหาทนายคนอื่นเถอะป้า ตาพวยมัวแต่อ้อมค้อม พูดจะเป็นชั่วโมง ก็ไม่ตรงประเด็น แตนออกมาสามนาทีรู้เรื่อง เคลียร์ชัดเจนแล้วค่ะ ผัวไม่เคยให้เกียรติ ปกป้องทุกทีที่เกิดปัญหา มีแต่เมียออกมาแก้ไข อยากถามจริงๆเถอะ คุณเป็นลูกผู้ชายพอไหม ไอ้ที่สามารถสืบพันธุ์ได้ เคยมีคนขุดประวัติผู้ชายคนนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้เรายังนึกในใจเลยว่า หน้าตาแบบนี้นะ ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ แล้วนางเมียก็บอกว่า หลงผัวมาก ยอมตายแทนกันได้เลย คงจะจริงค่ะ จริงๆแล้วนายชัยพล สมควรบอก เอฟ ซี เอง ไม่ใช่ให้เมียมาบอก หรือให้เมีย ทนแรงกดดันไม่ไหว เลยออกมาตอบเอง เอาจริงๆนะครับ ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับชัยพลเท่าไหร่ มีแต่เรื่องปวดหัวเยอะแยะเริ่มมีปัญหา ตอนที่ชัยพลมีปัญหากับหมอปลา และใครต่อใครอีก บางทีสิ่งที่หมอปลาพูด เกี่ยวกับชัยพลนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง ว่าทำไมถึงยอมถอยและถอยห่าง และไม่ยุ่งเกี่ยวกัน นายชัยพลไม่ตอบเอง แต่ยอมให้เมียตอบแทน ขอถามหน่อยครับ ชัยพลเคยออกมาแก้ต่าง เองไหมครับ ลูกผู้ชายแมนๆ ถ้าตัวเองเกิดอะไรขึ้น ควรออกมาพูดด้วยตัวเอง ไม่ใช่ โยนให้คนอื่น ออกหน้ารับแทน ไปหาผ้าถุง มาใส่บ้างก็ดีนะครับ